เรือมาศครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
นี่ค่ะ คุณลุงเพิ่นก็กำลังเตรียมเรือเนาะค่ะเนาะ ค่ะจะสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าใช้เรือของชาวบ้านหาปลาแถบนี่ล่ะจ้ะ หาตามคลองตามหยังนี่ล่ะค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณอภิชัยคงจรูญ
มาแข่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองพระประแดง
ใช้เฉพาะเขต
รับมอบถ้วยพระราชทานเซปักตะกร้อรุ่นประชาชนขอกราบเรียนเชิญครับ
อำเภอพระ พระประแดงเรานี่ล่ะค่ะเรือชาวบ้าน ค่ะนำมาแข่งกันสนุกสนุกเนาะค่ะเนาะ ว้าวเรือก็สวนกันควักไขว่เนาะค่ะโน่น
และ ขอเรียนเชิญคุณอนุวัฒน์อนุวัฒน์สุทธิจิตนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองพระประแดงรับมอบถ้วยพระราชทานเซปักตะกร้อประเภทรุ่น
เพิ่นก็ กำลัง ประชาสัมพันธ์งาน
สิบห้า ปีชายขอกราบเรียน
เนาะค่ะเนาะ ทางอำเภอเนาะค่ะอีก ด้านหน้านั่นล่ะจ้ะ แต่ยายมารอตรงนี้เนาะค่ะเนาะ มารอเก็บภาพ จุดสตาร์ทเรือเนาะค่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ก็กำลังปัก เขตเนาะนั่นน่ะที่อ่ามีธงเนาะค่ะว่า เรือออกจากจุดใดไปจุดใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เรือข้ามฝั่งขนของขนหยังก็บ่ขาดสายเนาะค่ะเนาะสวนกันไปสวนกันมาอยู่ตลอดเวลา
ลำดับต่อไป
ว้าวยายเห็นเรือลำหนึ่งอีกแล
ท่านรองนายก้
ว
เมืองพระประแดง
ลำบักใหญ่ หนึ่งเดี๋ยวยายจะพาชมเนาะค่ะเนาะ
สมาชิกสภาเทศบาล
นี่ค่ะอยู่ด้านหลังยายนี่ล่ะจ้ะ
ทอง
โอ้ยสีขาวรักป่า รักป่าสักสามเพิ่นว่ายายก็บ่รู้ว่าเป็นเกี่ยวกับเรืออิหยังเนาะค่ะเนาะเนี่ยจ้ะ ลำสีขาว ใหญ่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเขียนว่า รักป่าสักสามเนาะค่ะ นี่ค่ะก็จะมีเรืออีกลำหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เป็นศูนย์การเดินเรือเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เรือก็สิเดิน บ่ขาดสายเนาะค่ะเนาะมีทั้งเรือส่งสินค้าเรือข้ามฟาก เรือบรรทุกสิ่งของเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ จากฝั่งพระประแดงไปฝั่งสำโรงพู้นล่ะจ้ะ ยายก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะค่ะ ก็เดินทางมาบ่ไกลดอก ยายก็มาตลาดแถวนี่ซื้อกับข้าวบ่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ยายจะมาชมการแข่งเรือเนาะค่ะ ก็สิเริ่มประมาณบ่ายสามนี่ล่ะค่ะ แต่แต่ยายมาก่อนกำหนดเนาะค่ะเนาะนั่นน่ะจ้ะ พี่เพิ่นโอ๊ยระวังมือเด้อ อ่าจ้ะคลื่นก็สิแรงแหน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามีเรือลำใหญ่ ผ่านมาเนาะค่ะมันก็สิดันน้ำให้เป็นคลื่นเนาะค่ะเนาะหนึ่งหันเรือสองลำใหญ่ๆเนาะค่ะ อ่าโป๊ะอันนี้ก็สิโยกไปโยกมาเนาะค่ะเนาะ
เรือยาว
นี่ล่ะค่ะชาวบ้านเพิ่นก็กำลังเติมเตรียมเรือเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะการขนส่งเนาะค่ะเนาะ ยายจะถ่ายภาพรวมให้ชมเนาะค่ะ เพิ่นก็เตรียมแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เตรียมเรือแล้วค่ะ นี่จ้ะ โอ้โอ้ตัวเบา ใช้วิชาตัวเบา กระโดดเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นก็ยังหนุ่มยังแน่นเนาะค่ะ โอ้ยยายยืนอยู่นี่ก็โยกเนาะค่ะจักอันใดโยกโปะโยกเนาะค่ะทำให้เวียนหัวเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก็เป็น ส่วนหนึ่งของเรือแข่งเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิ
ปีนี้มีห้าสิบห้านะ
อะไรอ่ะ
เรือ
ไม่มี
ตกแต่งสวยงามเลยเนาะค่ะเนี่ย
เออขนาดนี้หมดโอ้โหเรือยาวมันใครกล้ามาหรอกเพราะ
ไม่แล้วนี่สามห้า
ไหนอ่ะ
เนี่ยขนาดเนี้ย
<laughs>
สิบสองเองสองคนเพราะสายน้ำไม่มีใครกล้ามาหรอกเพราะว่าเคยโดนจมไปหนนึงพังหมดเลยเรือแต่เขาไม่มาค่าลากจูง
อืม น้ำมันแรง เหรอ น้ำแรงมากเลยค่ะช่วงนี้ค่ะ
ก็ได้แค่เนี้ย
นี่ค่ะ เพิ่นก็เตรียมตัวแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
โปรแกรมอะไรอ่ะ
นี่ค่ะเพิ่นก็เตรียมตัว อ่าลงเรือกันแล้วเนาะค่ะเนาะหนุ่มๆ อ่าหลุ่นๆเนาะค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวได้เวลาเพิ่นก็สิออกตัวเนาะค่ะเนาะน่าจะออกจากจุดนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ นั่งรออยู่กับมีเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายก็สิมาติดตามการแข่งเรือแบบเชียร์นี่สนั่นเลยเนาะค่ะ ยายเสียดายเสียดายบ่สามารถเอาเสียงจริงลงได้เพราะว่า เพิ่นก็เปิดเพลงแข่งเรือยาวอย่างดังเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะสูสีสูสีกันมากเนาะค่ะห่างกันประมาณ เห็นคนพากว่าห่างกันประมาณสามเมตรเนาะค่ะอ้าวแซงแซงแซงไอ้ลุ่นกันใหญ่เลยค่ะอ้าวแซงแซงแซงแล้วแซงแล้วแซงได้เลยค่ะเนี่ยค่ะนี่คู่แรกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น่าถึงเส้นชัยแล้วค่ะ ก็ระยะประมาณ สามร้อยเมตรนี่แหละค่ะ สาม สามร้อยหรือห้าร้อยเมตรน่าจะสามร้อยเมตรมากกว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวยายจะรอชม คู่ต่อไปเนาะค่ะเนาะ รู้สึกยายจะ ชมอยู่สามคู่เนาะค่ะแดดแรงแรงเนาะค่ะเนาะ บ่ายสี่โมงก็แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเนาะค่ะ ยายจะชมอยู่สามคู่ทั้งเบิดเนาะค่ะเนาะ ทนแดดบ่ไหวเนาะค่ะโน่นน่ะจ้ะลิบๆมันค่ะ เลยสะพาน ไปหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะตรงเรือปักธงนั่นล่ะจ้ะจุดเริ่มต้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาชมมาเชียร์กันค่ะพี่ๆ ค่ะแข่งเรือ อ่าแบบนี่ค่ะเพิ่นแข่งแล้วเพิ่นก็ พายกลับมาเนาะค่ะเนาะค่ะมา เอาเรือมาเก็บด้านซ้ายมือเนาะค่ะ นั่นจ้ะ นั่นจะตีคู่กันมาอีกลำคู่เนาะค่ะเนาะเนี่ยคู่ที่สองค่ะ ค่ะเสียงเชียร์นี่สนั่นเลยเนาะค่ะ ยายอยากให้ได้ยินเสียงจริงจริงๆเลยมั่นมากเลยค่ะยายก็ โอ้ตะโกนลั่นกันเนาะค่ะเนาะนู่นน่ะจ้ะ อันนี้โอ้ห่างเลยเนาะค่ะถ้ามึงมันสิแซงได้บ่ คู่นี้ทิ้งห่างเลยค่ะเอา เอาแซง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 พากันให้กำลังใจสรุปแล้วเชียร์อ้าได้ได้ได้ เอาแซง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 ได้บ่คะแซงได้บ่อ้าวได้ได้ได้ล้านคู่ที่สอง อ่าฝั่งขวามือชนะอีกเนาะค่ะเนาะ <laughs> สนุกสนานมากเลยค่ะคนก็เต็มฟังเชียร์เนาะค่ะเนาะ สรุปแล้วฝั่งซ้ายก็ชนะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวยายจะพาชมอีกคู่เนาะค่ะเนาะ ม่วนอยู่ค่ะก็เป็นเรือชาวบ้านเนาะค่ะเนาะเรือชาวบ้านเพิ่น หาปูหาปลานี่แหละค่ะเพิ่นเอามาดัดแปลงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจะรอ รออีกคู่เนาะค่ะเรือเพิ่นก็สิมีเรือคอยระวังอยู่เนาะค่ะ